สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนมารดผักค่ะ อันนี้ก็คือผักชีนะคะ ที่ยายปลูกหน้าร้อนค่ะ อากาศเขาร้อนมากค่ะ ยายเลยทำสแลนบังแดดให้เขานะคะ ตอนกลางวันนี้ผักชีของยายจะเหี่ยวมากเลยนะคะ เช้านี้จะพาทุกคนมารดผักค่ะ ดูค่ะงามมากๆเลยนะคะ พารดผักค่ะเช้าๆนะคะ กำลังงามเลยค่ะ นี่คือผักชีปลูกหน้าร้อนค่ะ รากเขาไม่ลอยเลยนะคะ รดแมงลักค่ะ นี่ก็คือแมงลักนะคะ แมงลักกำลังงามเลยค่ะ ยายย้ายใส่กระถางเล็กไว้นะคะ อีกหน่อยยายก็จะย้ายไปใส่กระถางใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นเขาใหญ่ขึ้นนะคะ เขาจะได้งามให้เราค่ะ รดเลยค่ะ เช้าๆค่ะ ถั่วของยายงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็ถึงเวลาให้ค้างเขาแล้วนะคะ หาค้างมาปักให้เขาค่ะ แต่ยายไม่มีเวลานะคะ อันนี้คือถั่วฝักยาวนะคะ รดถั่วกันค่ะ เช้าๆนะคะ ถั่วแปลงนี้ไม่งามเลยค่ะ เพราะว่าเขาเค็มปุ๋ยนะคะ ยายก็หาเมล็ดมาซ่อมแซมเขานะคะ เขาก็เกิดไม่ทันเพื่อนเลยค่ะ ที่เราซ่อมแซมนะคะ อันนี้ยายยังไม่ได้มาพรวนดินหรือว่าใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ เดี๋ยววันหลังยายจะพามาพรวนดินใส่ปุ๋ยค่ะ โตไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเรามา ซ่อมแซมเขานะคะ เอาเมล็ดมาซ่อมแซมเขาค่ะ อันนี้ก็คือหอมแบ่งนะคะ ยายปลูกใส่กระถางไว้ค่ะ อันนี้ก็สะระแหน่ค่ะ ไม่ใช่สะระแหน่ไทยนะคะ มาจากเมืองนอกค่ะ ประเทศอะไรยายก็ไม่รู้ค่ะ ขอเพื่อนเข้ามาปลูกนะคะจำไม่ได้แล้วค่ะว่ามาจากไหนนะคะ ยายก็หาไม้มาบังแดดให้เขานะคะ เพราะว่านี้ยายไม่มีสแลนมาบังแดดให้เขายายก็เลยหาไม้มาบังค่ะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะคะ เหี่ยว อากาศร้อนมากเลยค่ะ ในสวน อันนี้ก็มันเทศหวานญี่ปุ่นนะคะ ปลูกใส่กระถางค่ะ แล้วก็ต้องรดน้ำนะคะ ยายรดทุกวันค่ะ ถ้ายอดของเขายาวออกมานะคะ เราก็ต้องตัดปลูกใหม่นะคะ ตัดออกมาย้ายใส่กระถางใหม่นะคะ แล้วก็ปลูก แบบนี้ค่ะ ปลูกไว้เรื่อยๆค่ะ เราจะได้มีพันธุ์ไว้ปลูกต่อไปนะคะ ในกระถางนี่4 เดือนก็ขุดได้ แล้วนะคะ ขุดไปกินได้เลยนะคะ ถ้าลงดินก็3 เดือน4 เดือนเหมือนกันค่ะ แต่ในกระถางนี่ยาย4 เดือนนะคะ เราต้องใส่ดินใส่ปุ๋ยเติมดินเติมปุ๋ยให้เขาด้วยนะคะ เวลาเราตัดยอดเขาออกนะคะ เติมทุกครั้งที่เราตัดยอดค่ะ หอมแบ่งพันต้นใหญ่ ตั้งแต่ปลูกยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ ยังไม่ได้มาใส่ปุ๋ยเขาเลยค่ะ อันนี้เพาะจากเมล็ดนะคะ หอมพันต้นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะยายเพาะไว้อีกแล้วนะคะ รดน้ำไว้นะคะ ยังไม่มีเวลา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ